สวัสดีครับแล้วก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี นะครับที่มีน้ำไหลเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ มาให้ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราแก้ไขนะครับ เราทำไปเยอะมากมายนะครับ แล้วก็ทำการทำแผงจิ้งหรีดที่แตกหักด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ว่าทำแล้วเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ครับแผงจิ้งหรีดก็แตกแบบนี้นะครับนี่ฮะ น้ำรั่วเข้ามาในห้องโดยสารเละหมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าก็ไปซักพรมซักอะไรคิดว่า น้ำ เข้าตรงขอบกระจกนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็มาให้ร้านถาวรแก้ไขนะครับ เดี๋ยวช่างโอมช่างเฟรมนะครับ ก็จะทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน นี่นะครับ เราจะทำการ test น้ำนะครับนี่นะฮะ ดูว่าน้ำมัน รั่วไหลไหมนะครับดูนะครับ น้ำก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่คือการ test น้ำนะครับ นี่นะครับ น้ำไหลจอกเลยนะครับนะฮะ โอเคนะครับ นะฮะ
Oh my god.
เดี๋ยวเราทำการแก้ไขกันนะครับ
Wow!
แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำการ test น้ำนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เราได้เอาน้ำส่องเลยนะครับ นี่นะฮะ
Wow!
จากที่เคยรั่วนะครับ ก็ ไม่มีหยดแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีรถ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็มีน้ำ รั่วเข้ามานะครับ ตอนฝนตกหรือตอนล้างรถก็สามารถ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเรากลับมาดูประกอบกันนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ก็แก้น้ำรั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แล้วมีน้ำเข้าห้องรั่วเข้าห้องโดยสารเวลาฝนตกหรือไปล้างรถนะครับ ก็สามารถ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ที่ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ